ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
นี่นะครับมาดูการติดตั้งของช่างแมนของเรานั่นเองนะครับกับทีมงานทำบ้านโฟมของอคุณคณากรบ้านโฟมนะครับที่เห็นนี่พี่แมนกำลังติดตั้งนะครับผมมาตอนที่แกติดตั้งจะเสร็จแล้วแล้วก็คุณคณากรก็มาก่อนแล้วนะครับอ่านี่นี่นะครับทีมงานนี่ครับวิธีการในติดตั้งก็คือต้องใส่ U-frame นะครับซ้ายข้างล่าง แล้วก็เออขวาแล้วก็ซ้ายซ้ายแล้วก็ขวานะครับอ่าแต่ข้างบนนี้จริงๆข้างบนก็ยังไม่ใส่แต่ว่าเขาใส่ไว้เดี๋ยวมีเทคนิคนะครับเพราะสำคัญคือการติดตั้ง U-frame นั้นนะครับเราต้องใส่ U-frame ไว้แล้วเว้นไว้แผ่นกลางแล้วก็มาใส่แผ่นกลางทีหลังนั้นคือการติดตั้งที่ สะดวกที่สุดนะครับดูกันว่าเดี๋ยวพี่แมนเขาจะติดตั้งกันอย่างไรนะครับมีการใช้กาวอย่างไรนะครับระหว่างพี่แมนกำลัง ตัดอยู่นะครับนี่ครับวัดที่จะตัดในส่วนของ U-frame นะครับอ่าผู้ช่วยหลักของเขานะครับจริงๆผู้กำกับใหญ่ของพี่แมนนี่นะครับกำลังผสมกาวนี่ครับทากาว กำลังทากาวลงใน U-frame นะครับ นี่ครับทากาวเป็นจุดๆนี่เป็นจุดๆแบบนี้นะครับ ทากาวเป็นจุดๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะนะครับก็จะไปยึด กับ U-frame อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ปุ๊บ นี่ฮะนนก็วัด ข้อดีของกาวซึ่งมันจะแห้งช้านะครับเพราะฉะนั้นสามารถหยอดกาวตั้งไว้ แล้วก็เดี๋ยวก็นำมาใส่นะครับขณะเดียวกันตรงนี้ก็ตัดนะครับตอนนี้พี่แมนกำลังตัดนะครับตัด U-frame แต่นี้เขาใช้ มีดตัดกันแล้วนะครับเพราะว่าใช้เลื่อยปัญหาคือฝุ่นมันจะฟุ้งนะครับอ่าใช้ตัดนี่นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน Service Tourist Construction นะครับ ปุ๊บ นี่นี่ ถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่หักง่ายครับแต่เดี๋ยวนี้หักหักยากผมยังทำไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมครับเปี้ยอ่า อ่ารู้สึกทีมช่างแมนกับช่างเบสนี่เขาเปลี่ยนวิธีการทำไปแล้วนะครับ นี่นะครับตอนนี้ติดตั้งนะครับผมทวนให้ฟังนะครับว่าการติดตั้งผนังนั้นเราจะติด U-frame ที่พื้น นะครับอ่าติดที่พื้นบริเวณนี้นะครับติดที่พื้นไปเสร็จแล้วก็ติดที่เสาด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับแล้วก็ใส่แผ่นจากซ้ายเข้ามาจากขวาเข้ามานะครับอ่า U-frame ข้างบนนั้นจะใส่ตามหลังนะครับหรือจะใส่แบบไหนนั้นเป็นเทคนิคหน้างานนะครับแล้วก็แผ่นกลางนี่แหละครับคือแผ่นที่จะใส่ทีหลังเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวจะใส่ U-frame แล้วก็นำแผ่นกลางเนี่ยไปใส่ข้างในทีเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับแผ่นสุดท้ายนั้นนะครับตอนนี้ก็ทีมก็ใส่ U-frame สองด้านแล้วนะครับแล้วก็เหลือส่วนนี้นะครับก็คือส่วนที่เขาต้องตัดนะครับในส่วนของ U-frame มานะครับตัด U-frame มาเสร็จปั๊บก็จะหยอดกาวนะครับสำคัญที่การหยอดกาวนี่นะครับนี่คือหยอดกาวในส่วนของกาวต่อเคลือบโฟมนะครับแล้วก็จะนำไปติด ที่ แผ่น อี พี ดี ต่อนะครับ นี่ครับนี่ก็เตรียมที่จะ ยกแผ่นสุดท้ายนะครับไปใส่เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็สำคัญนะครับว่า U frame นั้นจะ ระหว่าง U frame หันหลังชนกันนะครับก็จะยึดด้วยนี่ครับ polymer นะครับตอนนี้ก็จะยิง polymer ก่อนที่จะใส่แผ่นเข้าไปนะครับ นี่ช่างรูปหล่อของเรานะครับช่างแมนนั่นเองนะครับ เรียกชื่อผิดนี่เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย มาเจอไม่แมนบ้างพี่เบสบ้างพี่เนกบ้างอยู่กันนี่แหละนะครับ นี่ครับก็จะยิงเห็นไหมครับว่า S polymer นั้นนะครับต่อไปจะเป็น เค บี สี่หนึ่งศูนย์ polymer นะครับเราจะไม่ยิงกับแผ่น พี ดี เพราะมันมี solvent นะครับ